เราจะใช้ซอสพริกนะครับใส่ลงไปในครกเลยครับ ของใช้ในครัวแบบนี้ถ้าเราจะนำไปใช้ประโยชน์ให้ได้มากขึ้นกว่านี้นะครับเราจะนำไปใช้กับอะไรได้บ้างอย่างเช่นตัวนี้เลยครับมะนาว พริกแห้งและซอสพริกครับ เราจะนำไปใช้ประโยชน์เพื่อให้ได้ประโยชน์มากขึ้นกว่านี้นะครับเราจะมาทำแบบนี้กันเลยครับ สวัสดีครับทุกท่านเลฟจีช่องวิถีไทย p.channel นะครับประโยชน์จากของใช้ในครัวนำไปไล่แมลงศัตรูพืชในวันนี้นะครับแนวทางเกษตรลดต้นทุนประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเรานะครับผมจะมาแนะนำสามสิ่งนี้เลยครับที่เราจะนำไปทำน้ำยาในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชนะครับอย่างเช่นตัวนี้เลยครับ มะนาวมะนาวที่เน่าเสียแล้วหรือเราไม่ได้ใช้แล้วแบบนี้ครับเรานำใส่ครกเลยครับ พริกแห้ง พริกแห้งถ้าเราไม่ได้ใช้แล้วปล่อยไปนานๆนะครับอาจจะเกิดเชื้อราได้เราก็ใช้พริกแห้งประมาณ หนึ่งถึงสอง เม็ดใส่ลงไปในครกเลยครับ และตัวที่สามนะครับคือซอสพริกแบบนี้ครับถ้าเราไม่ได้ใช้แล้วหรือเราเหลือจากการรับประทานแล้วครับถ้าเราปล่อยไว้นานๆอาจจะเสียได้เราจะใช้ซอสพริกนะครับใส่ลงไปในครกเลยครับ แต่ซอสพริกแบบนี้ครับเราควรฉีกถุงออกก่อนนะครับไม่งั้นใช้ไม่ได้นะครับ และบีบลงไปในครกเลยครับ และหลังจากนี้นะครับเราจะทำการตำให้พริกและมะนาวเข้ากันดีกับซอสพริกกันเลยครับ เมื่อเราตำจนแหลกแบบนี้เลยครับ ตักออกและไปรวมกับน้ำเปล่าเพื่อทำน้ำยาไล่แมลงกันเลยครับ เราจะใช้น้ำเปล่าประมาณ ห้าถึงสิบ ลิตรนะครับเราจะมาใช้ร่วมกับน้ำยาล้างจานครับน้ำยาล้างจานจะช่วยเป็นสารจับใบอย่างดีเลยครับช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของน้ำยาไล่แมลงครับโดยการใช้น้ำยาล้างจานประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ และน้ำยาไล่แมลงสูตรนี้เราจะใช้อย่างไรครับเราจะนำมากรองใส่ถังฉีดพ่นนะครับ น้ำยาไล่แมลงสูตรนี้นะครับเราจะฉีดพ่นตอนช่วงเย็นถึงพบค่ำและใช้ทุกๆ สองถึงสาม วันนะครับในระหว่างการระบาดของแมลงศัตรูพืชที่เข้าทำลายต้นพืชนะครับ ในการฉีดพ่นน้ำยาสูตรนี้นะครับเราจะฉีดพ่นไปที่ต้นพืชเพื่อไล่แมลงศัตรูพืชแต่เราจะต้องฉีดพ่นให้ทั่วต้นพืชแบบนี้เลยนะครับเพราะว่ามดแมลงศัตรูพืชทั้งหลายนะครับจะเข้าทำลายต้นพืชเป็นวงกว้างนั่นเองครับไม่ว่าเราจะทำน้ำยาในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชหรือการป้องกันมดแมลงศัตรูพืชที่จะเข้าทำลายต้นพืชนะครับเราจะต้องฉีดพ่นในทั่วต้นพืชอย่างที่ผมทำและแนะนำให้ดูเลยครับ และคลิปนี้นะครับถ้าท่านมีข้อสงสัยหรือไม่เข้าใจอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ ลองทำใช้กันดูได้ครับไม่ว่าจะเป็นพริกแห้งหรือแม้กระทั่งการใช้มะนาวนะครับซึ่งเราไม่ได้ใช้แล้วและส่วนผสมของซอสพริกนะครับและน้ำยาล้างจานช่วยในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชได้ดีมากเลยครับ และผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์นะครับจากสูตรน้ำยาซึ่งเราทำขึ้นใช้เองปลอดสารพิษใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิดเลยครับไม่ว่าจะเป็นพืชกินใบไม้กินผลไม้ยืนต้นดอกไม้ประดับก็ใช้ได้นะครับไม่เป็นอันตรายต่อต้นพืชและตัวเราเองนะครับถ้าเราใช้เป็นประจำนะครับมดแมลงศัตรูพืชจะไม่เข้าทำลายต้นพืชเลยครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องวิถีไทย p.channel จะนำเสนอสิ่งดีๆและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยครับลองทำใช้กันดูได้นะครับปลอดสารพิษประหยัดต้นทุนประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเราได้เยอะอีกหนึ่งทางนะครับ